เป็นผู้มีปัญญา เป็นปัญญาเห็นการเกิดขึ้นและความเสื่อมไป เป็นปัญญาที่เป็นอริยะ เป็นปัญญาที่คอยชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ เกิดขึ้นเสื่อมไปคืออย่าง พระพุทธเจ้าให้เราเห็นการเกิดแล้วก็การดับ ให้เห็นเกิดดับเรียกว่าเป็นปัญญา แล้วเกิดดับของอะไร พระพุทธเจ้าตรัสสอนเราภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงมาเจริญสมาธิเถิด เมื่อเธอทั้งหลายเจริญสมาธิอยู่เนี่ย จะเห็นการเกิดการดับของรูป จะเห็นการเกิดการดับของเวทนา จะเห็นการเกิดการดับของสัญญา จะเห็นการเกิดการดับของสังขาร จะเห็นการเกิดการดับของวิญญาณ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคืออย่างน้อคุณแม่ คืออย่าง หูจักหูจักอยู่บ่หาอย่างนี่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเคยได้ยินบ่ เคยมันคืออย่างน้อนี่
เคยได้ยิน
บ่ได้ใบหวยได้นี่อย่าสิมันมีได้นิ้วหานิ้วใบหวยได้
เคยได้ยินอยู่ค่ะแต่ว่าจำบ่ได้
คืออย่าง
ฟังซื่อๆฟังแล้วก็ลืมไป
ฟังแล้วก็เริ่ม
จ้ะ เคยได้ยินอยู่แต่
เนี่ยคือขันธ์ห้า
หนึ่งห้า
อ่า นี่คือขันธ์ห้าทุกคนมีหมดเลย ทุกคนมีขันธ์ห้าเลยมีรูปหูจักรูปบ่ รูปเนี่ยรูปเนี่ยรูปกายแล้วเนี่ย สิ่งที่ประกอบอยู่ในนั้นเรียกว่าเป็นมหาภูตรูปสี่ ร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยดิน น้ำ อ่ามีลมไฟบ่นี่เห็นว่าพระไตรอุตสาห์หยุดให้ จริงๆแล้วที่พระเจ้าตรัสไว้คือ ทั้งชีวิตเลยผู้เจ้าเลี้ยงข้าวเมาเด้อดินน้ำไฟ ลม บัดนี่เขาเปลี่ยนคำเบาใหม่เด้เขาจังสิได้เบาถือตามพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ย บัญญัติอย่างมาแล้วเนี่ย เป็นการบัญญัติที่ถูกต้อง แล้วทั้งชีวิตของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จะตัดอย่างนี้เลยดินน้ำไฟลม บ่มีที่ว่ามือนี้ตัดดินน้ำไฟลมมืออื่นที่ตัดดินน้ำลมไฟบ่มี พระพุทธเจ้า พูดออกมาแล้วเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นอากาลิโก คำเดียวดินน้ำไฟลม ตอนตายคือกันตอนเกิดมาเนี่ยดินน้ำไฟลม ตอนเกิดมาอยู่ในท้องแม่เนี่ย ดินกับน้ำทำงานกันมีดินมีน้ำ มีไฟให้ความอบอุ่นในร่างกาย คลอดออกมาก็มามีลม นะดินน้ำไฟลมแม่นบ่ ตอนตายเดี๋ยวบัดนี้เอียงไปก่อน ตอนตายปุ๊บเอียงไปก่อน ลมไปก่อนแม่นบ่ พอตายปุ๊บเนี่ยคนเราบ่บ่มีลมหายใจ นะคือลมไปแล้วดับไปแล้ว ต่อมาคือหยัง
ไว้
ไฟเพราะอย่างจึงเป็นไฟ เคยเห็นบ่ตายปุ๊บ โตเริ่มเย็น แม่นบ่อ่าเพราะบ่มีไฟหล่อเลี้ยงแล้ว บ่มีไฟให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายแล้ว บ่มีไฟที่จะมาย่อยมาเผาผลาญในร่างกายแล้ว จากลมไปปุ๊บบัดนี้ก็ไฟไป พอไฟไปปุ๊บบัดนี้คือหยัง
น้ำ
หยังต่อไป
น้ำ
น้ำแม่นบ่ พอตายปุ๊บโตเริ่มน้ำหาทางออก โตเริ่มพองเขียว มันเริ่มหาทางออก มันหาทางออกบ่ได้โตมันก็เริ่มพอง นะพอมันหาทางออกได้ออกทางใดแน่ล่ะ ออกทางปากทางจมูกทางหูทางหยัง พอมันหาทางออกได้ปุ๊บน้ำมันก็ออกไป จนน้ำออกไปหมดแล้วมันเหลือสุดท้ายคือหยัง
ดิน
ดินนะ ก็ได้แก่ผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละมันก็ค่อยๆแห้งสลายไป ตอนตายก็เลยต้องย้อนกลับ เห็นว่าตอนตอนได้มาใหม่ก็ดินน้ำไฟลมพอตายปุ๊บก็ ลม ไฟ น้ำดินเห็นบ่เนี่ยพระเจ้าตรัสไว้มีในยาเบิดเลย นะเพราะฉะนั้นเขาเว้า ต่อไปเขาต้องบอกเพราะเขาบอกว่ารูปเนี่ยประกอบไปด้วยอะไร มหาพุทธรูปสี่มหาพุทธรูปสี่ได้แก่อะไร แต่แก่ยังมาหัน ฮะ ดินน้ำไฟลมอันนี้คือรูปเนาะนะได้ละรูป เวทนารู้จักเวทนาบ่
ง่ายจังได๋ผู้ขาก็ยังปวดขาอยู่
มันเป็นยังไงเนาะเวทนาปวดขาบ่
จ้า
มันเป็นยังไงเวทนา
เวทนาเวทนา
ปวด
เวทนาคือหยัง
ความรู้สึก
ความรู้สึกถูกต้องเลยเวทนาคือความรู้สึก รู้สึกอะไร รู้สึกสุขคนมีความสุขบ่อ่ารู้สึกสุข รู้สึกทุกข์ นะรู้สึกอทุกขมสุขคือไม่ทุกข์ไม่สุข คุณยายบอกปวดขาเนี่ยเป็นทุกขเวทนา นะพอนั่งปุ๊บลมพัดมาเย็นๆเนี่ยสุขเวทนา เห็นบ่อืมลองบ่เปิดพัดลมเบิ่งจะเกิดทุกขเวทนา เนี่ยนี่คือเวทนา ทุกคนรับรู้ได้ไหมทุกคนรู้สึกได้ไหม ได้ทุกคนมีใช่เนาะ มีทุกคนนะอืมสัญญา สัญญาคืออย่าง ความจำ จำได้ อะไรที่เราจำได้นี่แหละเรียกว่าเป็นสัญญา ส่วนมากมันจะไปจำเรื่องอะไร เรื่องอดีต แมนอยู่บ่ สิ่งใดที่มันเป็นอดีตเนี่ยจำดีครับ
มันคัก
อืมมันจำคักติ
จ้า
เห็นบ่เนี่ยแหละสัญญาความจำ อืม
แต่ใหม่ๆนี่บ่ลืม
ลืมอ่าแต่มัน
ใหม่ ฟังแล้วฟังบอกมาก็ลืมไปจ้ะ
อ่าเนี่ยสัญญามันไม่เที่ยงมันเกิดดับตลอดเลยมันบ่เที่ยง อืม แต่ไอ้เรื่องที่บ่อยากจำนี่จำดีคักเนาะ
จ้ะ
อืม วันนี้คือสัญญาความจำสังขาร ความคิดปรุงแต่ง เนี่ย บัดย่ำปรุงเนี่ยไปปรุงไปทางใดบัดเนี่ยส่วนมากปรุงไปทางใด อนาคตบัดนี้อืม อยากถือหวยก็ปรุงไป
อยากรวยจ้ะ
อยากรวยอยากถือหวยอยากมีบ้านอยากมีรถ
อยากเบิดหนี้เบิดสิน
ทั้งทั้งที่เจ้าของกับท่านมีเด้
อยากเบิดหนี้เบิดสิน
จะปรุงไปเรียบร้อยแล้วอืมปรุงไปในสังขาร แม่นบ่ น่ะอันเนี้ยทุกคนมี สุดท้ายคือวิญญาณ รู้จักวิญญาณบ่ รู้จักวิญญาณไหมรู้จักไหม
วิญญาณก็คือจิต
ฮะ
มันจิตจิตวิญญาณ
จิตก็ได้ วิญญาณก็ได้ นะเพราะอันเดียวกัน ทำไมถึงบอกอันเดียวกันเพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตร สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างอันเดียวกันเด้ ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน วิญญาณมีหน้าที่รู้ มีหน้าที่เกิดดับ มันไปรับรู้อะไรนั่นแหละคือวิญญาณ วิญญาณบ่แม่นไอ้เงาตะคุ่มตะคุ่มตามป่าตามยังเด้ ยามกลางค่ำกลางคืนไปนี่เห็น คิดว่าเป็นวิญญาณลอยมาบ่แม่นเด้อืมเห็นดวงไฟแวบๆมาก็ตีเป็นวิญญาณเบิดบ่แม่นเด้ วิญญาณคือธาตุรู้ มารู้อะไรล่ะรู้รูปรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขารนี่แหละ เราไปรู้อะไรนั่นแหละคือวิญญาณ ตอนเนี้ยนั่งพัดลมเป่าเย็นๆเนี่ยหูจักอยู่บ่ หูบ่ว่ามันหูสึกเย็นหูบ่ รู้นั่นแหละวิญญาณเข้ามารู้แล้ว ว่าเกิดเวทนาเห็นบ่
ย่านผู้ขาดว่ามันเป็นผีแล้ว
ถ้าเกิดที่เรียกอย่างนั้น จะเรียกว่าวิญญาณไม่ได้ ต้องชี้ลงไปแล้วว่านั่นคืออะไร พอบางทีเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม เขาอาจจะเป็นเดรัจฉานก็ได้ อาจจะเป็นเปรตก็ได้ อาจจะเป็นอสุรกายก็ได้หรืออาจจะเป็นพวกเทวดาพวกคนธรรพ์ก็ได้ที่อยู่ตามต้นไม้เป็นไปในเบิดเลย แต่เราไม่รู้เราตีรวมเลยวิญญาณ อืม ก็เราไม่รู้เราก็เลยรวมไปเลยว่าวิญญาณ แต่จริงๆแล้วคำว่าวิญญาณของพระเจ้าคือธาตุรู้ ไปรู้อะไรนั่นแหละคือวิญญาณ ซึ่งวิญญาณเนี่ย ทุกคนมีมีรู้หมดเลยมีวิญญาณหมดเลย แต่เราจะไปเห็นอะไรล่ะ อันนี้คือคร่าวๆในยากของความละเอียดมีเยอะกว่านี้ แต่วันนี้เอาจะให้ให้เขาฟังคร่าวๆกันมา ให้เรามารู้จักขันธ์ห้าเพราะถ้าเกิดเรามารู้จักขันธ์ห้าปุ๊บเนี่ย เราถึงจะมานั่งสมาธิเห็นการเกิดดับได้ พระพุทธเจ้าให้เรานั่งสมาธิเห็นการเกิดดับยังไง ต่อไปฟังดีๆเด้อ แล้วต่อไปพอฟังธรรมแล้วจะให้ทุกคนได้ลองนั่ง พอนั่งเสร็จปุ๊บอาการมันจะเป็นอย่างนี้ไหมลองสังเกตมึง พระพุทธเจ้าเนี่ยให้เรานั่งสมาธิ เวลานั่งสมาธิเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าอานาปานสติ การนั่งเจริญอานาปานสติ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรม เราอาจจะเคยได้ยินมา หลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้หลวงตานั้นหลวงตานี้สอนให้เราบริกรรม คำบริกรรมก็มีต่างๆนานาแหละแต่เราพระพุทธเจ้าไม่เคยสอน พระพุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ยอยู่กับลมหายใจของเราเท่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยเมื่อหายใจเข้ายาว เนี่ยก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าหายใจออก ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้าหายใจออก กายสังขารให้ระงับคืออะไรทำให้มันอยู่เฉยๆทำร่างกายของเราให้อยู่นิ่งๆ พออยู่นิ่งๆปุ๊บบัดนี้เบิ่งลมหายใจเข้าออก ในขณะที่เราเนี่ย มารู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก แล้วสังเกตดูดีๆว่า เราหลุดไปคิดอะไรไหม พอนั่งปุ๊บเนี่ย ทุกคนจะมีอาการเหมือนกันหมดเลย พอนั่งเบิ่งลมหายใจน่ะมันบ่อยู่กับลม มันจะฟุ้งออกไป ฟุ้งออกไปรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้าง ฟุ้งออกไปจำได้หมายรู้บ้าง ฟุ้งออกไปความคิดปรุงแต่งบ้างเห็นบ่มันจะฟุ้งอยู่ในสามอาการเนี้ย หน้าที่ของเราคือพระเจ้าให้เราเนี่ยละ ละตรงนั้นกลับมาอยู่กับลมหายใจไหม หายใจเข้าหายใจออกเพราะมันฟุ้งหลุดออกไปอีก เราก็ดึงกลับมาใหม่ ละไปเลยดึงกลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออก ตรงเนี้ยเราจะเห็นเกิดดับยังไง ในขณะที่เราอยู่กับลมหายใจเข้าออกเรียกว่าอานาปานสติ จิตมามีอารมณ์เดียว ตรงนี้นะอยู่กับลมหายใจเข้าออกแต่ในขณะที่เราอยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วมันหลุดออกไปคิด พอมันหลุดออกไปคิดปุ๊บมันดับจากลม มันไปเกิดอยู่กับรูป สังเกตดีๆนะหน้าที่ของเราคือมีสติ ละตรงนี้ดับตรงนี้ดึงกลับมาอยู่กับลม เราก็เห็นการ เกิด ดับแล้วก็ไปเกิดดับ เราเห็นการเกิดการดับเลย บุคคลอันผัสสะกระทบแล้วย่อมรู้สึกเกิดรู้สึกสุขทุกข์ผัสสะกระทบแล้วย่อมคิดผัสสะกระทบแล้วย่อมจำได้หมายรู้
แล้วย่อม ท่านเรา
เราจะเห็นการเกิดดับตลอดเลย
จะสิลุกแต่เช้า
มันจะเกิดขึ้นตลอดเลยเนี่ย นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ยพระพุทธเจ้าให้เราเห็นการเกิดดับตรงเนี้ย ตรงนี้เรียกว่าเป็นปัญญาของเรา เป็นปัญญาที่คอยชำระกิเลส กิเลสคืออย่างนี่แหละภวะตัณหา คือมันหลุดออกไปสร้างภพสร้างนามธรรม รู้สึกบ้างสุขทุกข์บ้าง จำได้หมายรู้บ้างความคิดปรุงแต่งบ้าง มันเป็นภวะตัณหาเราก็เพียรเผาภวะตัณหาละภวะตัณหากลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าออก ซึ่งตัวลมหายใจเข้าออกเนี่ยพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นกายคตาสติ เรากำลังระลึกอยู่กับกาย ซึ่งพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม อมตะเป็นชื่อแทนนิพพานชื่อหนึ่ง ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่า เราอยู่กับลม เราไม่ลืมลมไม่ลืมอมตะนั่นเองไม่ลืมนิพพาน ชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติ ชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ เรากำลังบริโภคอมตะเลย กำลังบริโภคนิพพานเลย ชนกายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้ว เรากำลังจ้องซ่องเสพอยู่กับอมตะเลย นะกำลังเสพอมตะกำลังเสพนิพพานเลย กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ประมาทแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ประมาทแล้ว แสดงว่าเราไม่ประมาทในอมตะ เรากำลังได้อมตะตลอดเลย เห็นบ่แต่ถ้าเกิดเราอยู่กับลมปุ๊บจิตหลุดออกไปคิดเราละเลย กลับมาอยู่กับลมใหม่ นั่งอีกไปอีกดึงอีก เราต้องสู้กับมันอยู่อย่างเนี้ย เรียกว่าเรากำลังทำความเพียรเพื่อเผาภวะตัณหาเลย ตรงเนี้ยเป็นปัญญาของเรา เราศรัทธาพระพุทธเจ้าเชื่อพระพุทธเจ้าแล้ว รักษาศีลไว้รักษาศีลเนี่ยเพราะศีลเนี่ยเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ ศีลจะไม่ทำให้เราเดือดร้อนในภายหลัง พอเรามีศีลรักษาศีล มานั่งเจริญภาวนา นั่งจะเริ่มเห็นการเกิดดับ เนี่ยปัญญาของเราเกิดแล้ว ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยให้เราทำอย่างเนี้ย อานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเห็นไหมลัดนิ้วมือเนี่ยงอนิ้วมือเข้ามาแป๊บเดียวเนี่ยเร็วบ่เร็วมากเนี่ยลัดนิ้วมือ อานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เราก็กล่าวว่าภิกษุนั้นอยู่ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า ก็จะป่วยการกล่าวไปยายถึงผู้ที่กระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า แห่งหลายแห่งดี แต่ยังน้อยๆเนี่ย จักลัดนิ้วมือ แต่ลัดนิ้วมือเนี่ยพระพุทธเจ้าให้เราทำเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยสามเวลา เช้าก็ลัดนิ้วมือ กลางวันก็ลัดนิ้วมือ เย็นตกเย็นมาก็ลัดนิ้วมือ เราเนี่ยพยายามระลึกให้ได้ต่อลมหายใจเนี่ยเช้ากลางวันเย็น วันหนึ่งเนี่ยสามเวลา เวลาหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยลัดนิ้วมือ แต่จะป่วยการกล่าวไปยาถึงผู้ที่กระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเราแห้งหลายแห้งดีแบบเนี้ย แห้งหลายแห้งดีเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ที่เรารู้ลมหายใจก็ออกเนี่ย กิเลสมันจะสิ้นไปเท่าไหร่
หนึ่ง
เราไม่รู้ว่ากิเลสมันสิ้นไปเท่าไหร่ แต่ถึงเวลาแล้วเราจะรู้ว่ามันสิ้นไป กิเลสคืออย่างราคะโทสะโมหะนี่แหละ ตอนเนี้ยทุกคนบอกมีราคะโทสะโมหะเต็มเลย แต่พอมานั่งเจริญอานาปานสติ ฝึกไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ จากมือนึงเนี่ยโยมเห็นว่า ราคะโทสะโมหะมันเริ่มเบาบาง เริ่มเบาบางลงไป นั่นก็เท่ากับว่ากิเลสมันถูกทำลายไปแล้ว มันเริ่มสิ้นไปสิ้นไปสิ้นไป แต่วันนึงเนี่ยเราไม่รู้ว่าในขณะที่เรามานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันสิ้นไปเท่าไหร่ แต่ถึงเวลาโยมจะรู้เองว่ามันสิ้นไป ตรงเนี้ยคือปัญญาของเรา การเจริญอานาปานสติหรือการเจริญกายคตาสติเนี่ย ได้ปัญญามากมายเลย ปัญญาแล่นปัญญาเร็ว ปัญญาใหญ่ปัญญาดังแผ่นดินปัญญากว้างขวาง เยอะแยะหมดเลยการได้ปัญญา